สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาสเตอร์อิสลาแซ่เอา จะมาสอนในวิชานาฏศิลป์ เรื่องอิทธิพลด้านการแสดงของไทย นักเรียนพร้อมหรือยังครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลย นาฏศิลป์ไทยเกิดขึ้นจากอารมณ์ความรู้สึกและความเชื่อ เช่น ความรู้สึกหรือความทุกข์ ซึ่งสะท้อนออกมาเป็นท่าทางแบบธรรมชาติ และประดิษฐ์ขึ้นเป็นท่าทางและลีลาการฟ้อนรำ นอกจากนี้ นาฏศิลป์ไทยยังได้รับอิทธิพลจากแบบแผนหรือแนวคิดของชาวต่างชาติเข้ามาผสมด้วย เช่น วัฒนธรรมอินเดีย เกี่ยวกับวรรณกรรมที่เป็นเรื่องของเทพเจ้าและตำนานการฟ้อนรำ โดยผ่านเข้าสู่ประเทศไทยทั้งทางตรงและทางอ้อม ก่อนที่จะนำมาปรับปรุงให้เป็นเอกลักษณ์แบบแผนของไทย ซึ่งการแสดงของไทยมีลักษณะดังนี้ การแสดงนาฏศิลป์จะมี 4 ประเภท คือ โขน ละครรำ ลิเก และละครสากล โขน เป็นการแสดงนาฏศิลป์ไทยที่มีเอกลักษณ์เกิดขึ้นในสมัยอยุธยา ลักษณะการแสดงคือผู้แสดงจะต้องสวมหัวโขน และใช้ลีลาท่าทางในการแสดงไปตามบทพากย์เจรจาของผู้พากย์และตามทำนองที่บรรเลงด้วยวงปี่พาทย์ เรื่องนิยมนำมาแสดงคือเรื่องรามเกียรติ์ โขนเป็นจุดรวมของศาสตร์และศิลป์หลายแขนง เช่น วรรณกรรม วรรณศิลป์ นาฏศิลป์ คีตศิลป์ หัตถศิลป์ โดยนำเอาวิธีการเล่นการแต่งตัวบางชนิดมาจากการแสดงชักนาคดึกดำบรรพ์ นำท่าทางการต่อสู้ที่โลดโผน ท่ารำ ท่าเต้น มาจากการแสดงกระบี่กระบอง และนำการพากย์การเจรจา ดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงมาจากการแสดงหนังใหญ่ ละครลำเป็นศิลปะการแสดงของไทยที่ประกอบด้วยท่ารำ ดนตรีบรรเลง และขับร้องเพื่อดำเนินเรื่อง ละครลำแบ่งออกเป็น 6 ประเภทดังนี้ 1. ละครชาตรี เป็นละครที่มีมาแต่สมัยโบราณ และมีอายุเก่าแก่กว่าละครชนิดอื่นๆ เรื่องที่แสดงนิยมแสดงเรื่องมโนรา จึงเรียกการแสดงประเภทนี้ว่า โนราชาตรี 2. ละครนอก เป็นละครที่พัฒนาขึ้นจากละครชาตรี เป็นละครที่คนธรรมดาสามัญนิยมเล่นกัน ผู้แสดงเป็นชายล้วน ไม่มีฉากประกอบ นิยมเล่นกันตามชนบท ท่ารำและเครื่องแต่งกายไม่ค่อยพิถีพิถัน เรื่องที่ใช้แสดงละครนอก เช่น สังทอง ไกรทอง การแสดงดำเนินเรื่องรวดเร็วโลดโผน ในบางครั้งจะพูดหยาบโลนมุ่งแสดงตลก 3. ละครใน เป็นละครไทยที่ดัดแปลงมาจากละครนอก ใช้ผู้หญิงแสดงล้วน และแสดงในพระราชฐานเท่านั้น การแสดงละครในมีความประณีตวิจิตรงดงาม ท่ารำต้องพิถีพิถัน ให้มีความอ่อนช้อย เครื่องแต่งกายสวยงาม บทกลอนไพเราะ สำนวนสละสลวย เหมาะสมกับท่ารำ เรื่องที่ใช้แสดงมี3เรื่อง คือ อิเหนา รามเกียรติ์ และอุณรุต 4. ละครดึกดำบรรพ์ เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 นำแบบอย่างมาจากละครโอเปร่าของยุโรป ลักษณะการแสดงละครดึกดำบรรพ์คือผู้แสดงร้องเองและรำเอง ไม่มีการบรรยายเนื้อร้อง ผู้ชมต้องติดตามฟังจากการร้องและบทเจรจาของผู้แสดง นิยมแสดงเรื่อง อิเหนา อุณรุต คาวี สังทอง สังสินชัย มณีพิชัย เป็นต้น 5. ละครพันทาง เกิดหลังละครดึกดำบรรพ์ เป็นละครลำแบบละครนอกผสมละครใน มีศิลปะของชาติต่างๆ เข้ามาปะปนตามท้องเรื่อง ทั้งศิลปะการร้อง การรำ และการแต่งกาย ผสมกับศิลปะไทย โดยยึดท่ารำไทยเป็นหลัก นิยมแสดงเรื่องที่เกี่ยวกับต่างชาติ เช่น พระอภัยมณี ขุนช้างขุนแผน พระลอ ราชาธิราช สามก๊ก พญาน้อย จึงมีลีลาของต่างภาษาตามท้องเรื่อง 6. ละครเสภา เป็นละครที่ดำเนินเรื่องด้วยการรำประกอบบทร้องและบทขับเสภา มีเครื่องประกอบจังหวะพิเศษคือ กรับเสภา เรื่องที่นิยมนำมาแสดงมักจะนำมาจากนิทานพื้นบ้าน เช่น เรื่องขุนช้างขุนแผน ไกรทอง หรือเรื่องจากบทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 6 เช่น เรื่องพญาราชวังสรรค์ สามัคคีเสวก ลิเก เป็นการแสดงที่ผู้แสดงขับร้องเพลงเอง ดำเนินเรื่องรวดเร็ว มีตลกสอดแทรก เล่นได้ทุกเรื่องตั้งแต่วรรณคดีจนถึงนิยาย การแสดงลิเกมีจุดกำเนิดมาจากการสวดมนต์ของแขกเจ้าเซน ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการแสดงลิเกจะมีการออกแขกเสมอ เรื่องที่นิยมที่เป็นเรื่องที่คนรู้จักกันคือจันทโครบ ละครสากลเป็นละครสมัยใหม่ มีการดำเนินเรื่องราวตามวิถีชีวิตของคนในสังคม สะท้อนสังคมได้อย่างชัดเจน บางครั้งละครสากลก็นำมาสร้างในรูปแบบของละครเวที หรือละครโทรทัศน์ ซึ่งละครสากลเป็นการใช้อิทธิพลต่อผู้ชม รวมทั้งผู้แสดงมีอิทธิพลต่อผู้ชมด้วย เนื่องจากผู้ชมจะชมตัวละครที่ผู้แสดงได้รับบทบาทและเชื่อถือในตัวละครนั้น เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน พอจะจำกันได้ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาลองทำแบบทดสอบหลังเรียนกันดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน พอจะทำแบบทดสอบกันได้หรือเปล่าครับ ถ้ายังเรียนทำไม่ได้ให้กลับไปทบทวนเนื้อหานะครับ วันนี้มาสเตอร์อิสลาแซ่เอาจะขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในหัวข้อถัดไป สวัสดีครับ